สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ เมื่อวานเป็นวันวิสาขบูชานะครับ ในกลุ่มไลน์ก็มีการถ่ายพระจันทร์เต็มดวงนะครับ มาอวดกันนะครับ มีรูปนะครับอยู่ชุดหนึ่งเมื่อวานที่เพื่อนส่งมาให้ดูนะครับ บอกว่าถ่ายด้วยโทรศัพท์นะครับ มือถือธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับ แต่ปรากฏว่าดูแล้วเนี่ยนะครับ ขนาดกล้องนะครับที่เป็นกล้องเฉพาะนะครับ ยังถ่ายรายละเอียดดวงจันทร์ไม่ได้ขนาดนั้นเลยนะครับ ซึ่งก็มันเป็นเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็มี เอ ไอ นั้นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ผมเองก็ชอบถ่ายรูปนะครับ เรื่องกล้องนะครับ ก็พยายามที่จะหากล้องที่เป็นมาตรฐานที่มาใช้นะครับ ในยุคก่อนเนี่ยนะครับ กล้องที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมนนวลหรือเป็นดิจิตอลนะครับ ก็ตามนะครับ ก็จะเรียกว่ากล้อง เอส แอล อาร์ นะครับ หรือ Single Lens Reflex นะฮะ ซึ่งก็เป็นระบบสะท้อนภาพแบบเลนส์เดี่ยวนะครับ ซึ่งก็มีทั้งกล้องนะครับที่ใช้ฟิล์มนะครับ เลือกจำนวนภาพได้นะครับ สมัยก่อนก็ถ่ายภาพกันนะครับ ยุ่งยากพอสมควรนะครับ แล้วก็ภาพที่ถ่ายไปกว่าเราจะเห็นนะครับ ว่าผลงานเป็นอย่างไรเนี่ยฮะต้องรอเพื่อจะไปอัดล้างนะครับ เดี๋ยวนี้ถ่ายปั๊บเช็คได้ทันทีนะครับ แก้ได้ทันที แล้วก็ถ่ายได้จำนวนเยอะๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้กล้อง เอฟ แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ ยุคนั้นก็ต้องเรียกว่าเป็นกล้องที่ค่อนข้างที่จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ แปดศูนย์หนึ่ง รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีซูม ซูมเข้าซูมออกนะครับ แล้วก็เริ่มมีจอนะครับ จอภาพสามารถมอนิเตอร์ได้เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ส่วนฟิล์มเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นฟิล์มกลักอยู่นะครับ ซึ่งก็ยุคนั้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียกว่าทันสมัยนะครับ ซูมสามารถมี auto นะครับในการโฟกัสได้ กล้องตัวนี้ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ รุ่น เอฟ แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ auto focus สามารถที่จะใส่ถ่าน แล้วก็เริ่มมีดิจิตอลนะครับเข้ามาในการผลิตนะครับ แต่พอยุคหลังๆนะครับ ไม่ต้องใช้ฟิล์มนะครับ ไม่ต้องใช้ฟิล์มแล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งนะครับ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ เป็นวิดีโอได้เลยนะครับ มีจอนะครับ มีจอที่จะเช็คภาพ สามารถเดี๋ยวนี้ไลฟ์สดก็ได้นะครับ ไลฟ์สด เพราะว่า เทคโนโลยีนะครับพัฒนาไปเยอะ แล้วก็การช่วยในการถ่ายในการปรับ auto focus ต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ ก็มี เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่ากล้องนะครับสองตัวนี้นะครับ ยังนึกว่ามันดึง zoom in เข้ามานะครับ ยังไม่ได้ขนาดนั้นเลย แต่ทำไมนะครับมันถึงถ่ายได้ขนาดนั้นนะครับ สรุปนิดนึงนะครับเขาเรียกว่ากล้อง เอส แอล อาร์ นะฮะ Single Lens Reflex นะครับ อันนี้เป็นธรรมดา แต่ถ้าเป็นยุคปัจจุบันนะครับ เราจะมีตัว D นะครับ เพิ่มมาข้างหน้าอีกตัวหนึ่งก็คือ ดี เอส แอล อาร์ Digital Single Lens Reflex นะฮะ ก็มีทั้งยี่ห้อนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็กระทัดรัดดีนะครับ แล้วก็ใช้ได้หลายอย่าง แล้วก็แทนที่จะมีฟิล์มนะฮะ ก็จะเป็นตัว card ที่จะใส่ จะแล้วแต่ความจุเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ถ่ายด้วยโทรศัพท์แบบเนี้ย แต่มันถ่ายได้ขนาดเลนส์ tele ดึงเข้ามานะครับ ยังยังไม่ได้รายละเอียดขนาดนั้นเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวได้อย่างไรนะครับ มีเพื่อนนะครับที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ก็ได้ให้ความเห็นมานะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปฏิบัติการของ เอ ไอ นะครับ ในข้อมูลนะครับที่ส่งมาบอกว่า Are Android Moon Pictures Real นะฮะรูปนะครับที่ถ่ายเนี่ยมันเป็นดวงจันทร์ดวงจริงๆหรือเปล่านะครับ Instead, the camera recognizes that you are trying to take a picture of the moon, then use A I to construct an image that attempts to replicate details of the surface of the moon within the context of your lighting environment and moon phase นะครับ โดยภาพรวมนะครับเขาใช้คำว่า pseudo photograph นะฮะ pseudo เนี่ยนะครับเป็นคำที่ได้ยินกันนะครับ โดยเฉพาะในวงการวิชาการต่างๆนะครับ ก็ใช้กันบ่อยนะครับ แต่ค่อนข้างจะเป็นทางการนะครับ สะกดว่า P S E U D O นะครับ ตัว P เนี่ย silent ไม่ออกเสียงนะครับ ก็ออกเสียงเป็น pseudo pseudo นะครับ ก็คือแปลว่าของไม่แท้นะครับ อาจจะไม่ถึงกับ fake นะครับ แต่มีดีกรีของคำว่าไม่ใช่ของดั้งเดิมนะครับ ของดั้งเดิมของแท้นะครับ เราก็ใช้คำว่า genuine นะครับ เหมือนอะไหล่นะครับที่เป็นอะไหล่แท้นะครับ ก็ใช้คำว่า genuine parts นะครับ หรือ spare parts นะครับ ก็โดยสรุปแล้วนะครับว่าใช้ เอ ไอ ทำนะครับ ปรับทั้งเรื่องของ lighting เรื่องแสงนะครับเรื่องสภาพแวดล้อมนะครับ แม้กระทั่งก้อนเมฆนะครับ ซึ่งเรามาดูนะครับว่าเขาอธิบายเพิ่มเติมว่าอย่างไรนะครับ They were semi fake นะ Fake ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่นะครับ ครึ่งครึ่งนะครับ semi เนี่ยก็คือว่าจริงด้วยนะครับ ปลอมด้วย พอกดแชะออกมานะครับโอ้โห ถ่ายรูปสวยจังเลย ดวงจันทร์กลมชัดแจ๋วเลยนะครับ หรือว่า เเห็นรายละเอียดแล้วก้อนมงก้อนเมฆเนี่ยถ่ายได้มืออาชีพเลยนะครับ จริงๆแล้ว เอ ไอ ช่วยนะครับ เป็น ระบบ ปัญญาประดิษฐ์นี่แหละครับ เขาบอกว่า it was an เอ ไอ edited picture เอ ไอ อ่ะเป็น ผู้ที่จัด edit หมายถึงว่าก็เอามาปรับให้นะครับ and wasn't just the raw image ไม่ได้เป็น ภาพ ที่เป็นของแท้นะครับ ซึ่งเป็น raw image ก็คือภาพดิบๆนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ It's not as bad as some thought, but there was a fake aspect to the moon photo นะ ครับก็หมายความว่ามันเป็น fake นะเป็นเป็น fake fake aspect นะฮะของรูปดวงจันทร์เนี่ยนะครับ แล้วก็ ภาพที่เป็นภาพต้นฉบับยังไม่ได้แต่งนะยังไม่ได้ edit นะครับ ยังไม่ได้มาปรับแต่งใช้ Photoshop อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราใช้คำว่าเป็น raw picture raw photo หรือ raw image นะครับ มีคำที่น่าสนใจอยู่คำนะครับมีเขาบอกว่า a fake aspect นะ aspect เนี่ยแปลว่าด้านนะฮะด้าน เป็น ลักษณะก็ได้นะครับคำนี้ใช้กว้างมากนะครับ แปลว่า manner แปลว่า style แปลว่า nature feature นะครับได้หมดหรือแปลว่าแง่มุมนะครับ ก็ได้ แปลว่า face นะครับ แปลได้เยอะนะครับคำนี้แล้วแต่จะนำไปใช้ในบริบทไหนนะครับ ก็คิดว่าคงจะ เห็นแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้ เอ ไอ นั้นเข้ามามีบทบาทนะครับ ได้มากมายทีเดียว แม้กระทั่งมันเชื่อมโยงกันนะครับ เหมือนบางครั้งเนี่ยเราโทรศัพท์นะฮะ ผ่านระบบโทรศัพท์ธรรมดา หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ต่างๆนะครับ ท่านเคยสังเกตไหมครับว่าพอท่านคุยนะครับจบ หรือพิมพ์อะไรลงไปเนี่ย ใน Google ใน ในเมลนะครับ inbox ต่างๆนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ท่านเพิ่งคุยจบไปนะครับ หรือใน YouTube นะครับ ก็จะมีคลิปนะครับที่ท่านเพิ่งพูดจบไปเนี่ยเขา รู้ได้อย่างไรนะครับ ถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับ ความลับเนี่ยยิ่งกว่าสมัยก่อนนะครับ ที่บอกว่าคุยอะไรกันให้ระวังนะครับ ก็เหมือนที่ภาษิตไทยบอกนะครับ ว่าหน้าต่างมีหูประตูมีตานะครับ เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมีประตูนะครับ หลบซ่อนที่ไหนนะครับ ในโลกนี้นะครับ มี เอ ไอ นั้นคอยติดตามนะครับ เป็นเงาตามตัวอยู่นะครับ เอาละครับวันนี้ก็มาเล่า ให้ฟังรวมๆกันนะครับได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะครับแล้วก็ได้เห็นว่าโทรศัพท์นะครับที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับมันเป็นเกือบทุกอย่างในชีวิตเลยนะครับมีการพัฒนาไปมากมายนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษาสวัสดีครับ
Educate one person, you can change a life. But if you educate many, you can change the world.